เอาให้มันลอยอยู่ตรงน้ำก็ได้ลูกเอาเอาลงอือ
สวัสดีค่ะโอ้โห น้องพลอย คือซ่อนป่าคือใดวะน้องพลอยคือเก่งแท้เนาะ
นั่นแหละได้หนึ่งตัวแล้วนะคะวันนี้สงสัยจะได้แล้วได้ปะลูก
อ่ะนาเดชน์ได้ได้บ่ลูกนาเดชน์ได้บ่ลูก
แม่พี่ถุงเก็บดิ
น้ำเกาะ
ฮะ
เก็บถุงน่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ใส่ปลา
นี่นะคะ
อ๋อจ้า
เรามาหาปลากันนะคะ
นี่นะคะ
วันนี้เนาะ
โอ้หมานหมานกันนะมื้อนี้เพราะว่า
เด็กๆเด็กก็จะได้ซ่อนปลานะคะ
อันนี้นะคะ เอฟ ซี ที่เราวันนี้นะคะ เรามารู้สึกว่าน้ำจะแห้งลง เพราะว่า
ก็ยังก็ยัง
เราสูบขึ้นไปใส่นานะคะว่าน้ำนาเราแห้งหมดนะคะ เอฟ ซี เนี่ยเราก็จะสูบขึ้นไปในนานะคะ
ไปค่ะ
ไปเลี้ยงข้าวกันนะแล้วทีนี้เราก็นี่คะ
ไปหาปลากันนะคะไปหยอดสะดุ้งปลาล่อง
นี่นะคะ เอฟ ซี เราก็ซ่อนกันนะคะ เอฟ ซี เนี่ยได้ปลานะคะ
ไปซ่อนทางนี้น้ำตาลตาลน้องน้ำตาลซ่อนทางนี้ลูกซ่อนลอกแคมนี่น้องน้ำตาลซ่อน
น้องพลอยได้แล้วหนึ่งตัวมาดูนะคะว่าจะได้ไหม
หนูอยาก
ลอกแคม
จับเลยเด้อ
ได้อันใส่อ่ะ
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวค่อยเราไปหันเด้อ
นี่ใส่ถุงแล้วลูก
ซ่อนลอกเป็นของป้าของบุ้งนั่นเด้อ
อ่ะเอาหรือคือปิด
โว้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 
เดี๋ยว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  ว้าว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 โอ้ยเดี๋ยวแต่ปลาน้อย
ปลาน้อย
ไปชิวอาโลด
คลิปแม่คือเด้งเลย
ไว้มันคือออกวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ตึกไหมตึกไหมป้าลอง
นี่นะคะ เออมันรอดมัน
เอาไปซิวนี่เลยวะ
มัน อันนั้นนะคะโอ้นะคะเอฟ
แม่ได้ปลา
ซี
ปลาเผือ
วันนี้น้องพลอยหมานมากเลยนะคะ นี่ โอ้ นะคะ ได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่เลยเนี่ยมาดามเรานะคะอ้าไปแล้วไปแล้วไป
ไปซ่อนไหมโอ้โห อาจารย์โอ้โห
นี่เฮ็ดกันมาได้เนี่ย
แล้ว เดี๋ยวน้องพลอยเดี๋ยวเราลงลงไป
ป้า โอ้ยนาเดชน์ได้แล้วเอามาลูกเอามาเอามาเอามา
โอ้ ได้อีกแล้ว โอ้
แม่อยากมีอันใส่อยากลงไปซ่อน
โอ้โห เอาใส่ลูกใส่ใส่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่กระยังเลยลูก
ใส่ไปไปซ่อนลูกไปซ่อนโอ้ยมาดูน้องนาเดียเก่งจังเลย
น้องพลอยอยากไปซ่อนวะ โอ้ น้องนาเดก็ได้อีกแล้วนะคะนี่เอฟ
เอาเอามาลูกมามา
ซี อ่ะใส่กระยังเลยลูก
นาเดียมาดูสิ
เอาเอาไปจ้อย
ไม่ใช่เรื่องแล้ว
โอ้ยหลุดซ้ำ
ซ่อนไหมดูซ่อนไหมซ่อนไหม
เอามาใส่กระยังเลยแม่ลูก ไม่ต้องใส่สลิง
อืม
พลอยช้อนมานี่
ไปไปซ่อนไหมลูกไปซ่อนไหม
พลอยนี่ช้อนมาตะก้อนหินนี่
ไปซ่อนแคมๆเลยลูก
ไปซ่อนลอกแคมผู้ลูกไปซ่อนลอกแคมผู้มันขึ้นแคมมันหรอ
เบิ่งแน่ชะดุงกดยังยังอยู่เพราะก็จะเบิ่งป่ากับเด็กน้อย
เมื่อกี้ทำไมคลิปค่อยเด้งเนาะระวังด้วยลูกระวังน้ำเกาะเด้อ
โอ้ที่เด้งนะ
อย่าเอาไปทางน้ำลูกพี่ไปลอกแคมพี่ลูก
เออได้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 
ไปลอกแคมพี่อ้าวกระโดดแล้ว
เอาขึ้นแล้ว ไปแล้ว
โอ้ยอ้าวได้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไปลองลงไปลุยเลยเจ้าไป
ไปลุยปะลอง
แม่ดา
เอาเอามัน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 โตพวกของเจ้าอันนี้น่ะ
เฮ้ย เอาน้องตัวน้อยเอาไว้ลูกเอาแต่
เอาแวบ
เอาเอา
ตัวใหญ่
ลงแหน่
บ่ค่อยเฮ็ดแบบ
ตัวน้อยเอาไว้เออปล่อยไว้เอาแต่ตัวใหญ่ๆลูก
โตแน่
โตในบ่
มันตั้งอยู่อยู่ไกลเออ
ไปค่ะ เอฟซีไปหาปลากันนะคะโอ้โหวันนี้คงจะได้เยอะนะคะวันนี้เนาะ
นี่ยังลูกน้ำเกี่ยวบ่ โอ้น้ำเกี่ยวนะคะ ตอนนี้นะคะ มาดามน้อยเจอน้ำเกี่ยวนะคะเบอร์แม่นอันลวดน้ำเกี่ยวเด้อมันมีเห็นอันนั้น
ไหนเอาขึ้นมาสิ
เยอะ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 
มีเห็นกระโตค่อยนะ
อืม
เอาเห็นกระโตค่อยพอ
กันนั่นแหละยังมันมันใหญ่โพด
ป้า ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นะคะ
โอ้โหปลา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 
ได้เยอะมากเลย
หนูยองานแม่โอ้
นี่ถึงสะดุ้งแล้วนี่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 
งั้นทำแบบนี้มันก็ขึ้น
โอ้ โอเคใส่เอากระยังมาใส่แล้วลูกน้องพลอยน้องกระยังข้างหลัง
มามา มามา โอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ เอฟ ซี นี่ปลาของเรานะคะ
นี่นะคะโอ้นะคะปลา
เอามามามือนี่มันมันมือนี่มันมันเด้อ
ได้ลาบกันแล้วมื้อนี้มันเด้อเพราะว่าบ่แม่นวันพระเด้
จ้า
เฮาไปไหลอยู่แค่มันก็เฮามาถึงจะลุงแล้วเนาะ
อืม
เออนะคะผู้น้องพลอยนะคะผู้น้า
เข้าอยู่ถัง
โอ้มือนี้มันมันแล้วมือนี้มันมันแล้ว
มันค่ะมันมันมันนะคะ
มันจะท่ายกจะลุ่ง
ถ้ายอจะลุ่งใช่ไหม
ถ้าอยากจะลุงบ่รู้
เบิ่งมันก็จะเอ็ดผ้าคือปลงเด้ มันใหญ่โพดใหญ่กันเลือกกระโพดผู้มกมุกเตก
ผ้ามันใหญ่พูดบ่
มันใหญ่โพดผู้เวอร์อยู่มันก็มีเห็นเลย ตรงมันละเฮาอยู่บ่ มันก็มีเฮาแต่ปลง ภาพเจ้านี่ละ
มาตึกสะดุ้งกันเด้อค่ะมื้อนี้เด
หรือมันซุ่มเฮาน่ะมัน้มีเฮาเลยนะลือ
อ
ห้อยมาเอ็มมึงดูดูนี่ มันใหญ่โพดมันจนมีเห็นฮอดคน
อ้าวว้ายน้องเด็กขึ้นหลายแท้วะโอ้
นี่เอฟ
ย
ซี
มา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 ลูกมามา
ไปประชุมเอานะเด้อ
ปา ดนี่นี่นี่
ละ
ปาดน้องเดียซ่อนได้จากตัวเนี่ยลูก ปาดสามตัว
อ่านะคะ
ปาดเอามาลูกมามามา
โอ้
โอ้โห น้องนาเดียเก่งจังเลยนะคะปา
ปลาตัวใหญ่มากเลย นี่นะคะ
ดสอน
เอากระยังมาใส่
สอนเราได้เลยเนาะสามตัวคุณ ปาดน้องนาเดียเก่งจังเลยเอาไปลงน้ำคือเก้าลูก ปา
จุ่มเป็นยัง
ดตัวน้อยๆมันเอาไว้ค่ะเอาแต่ตัวใหญ่ๆมันเนาะค่ะเนาะ
มันมันไม่เข้า มันไม่เข้าเลย โอ้นะคะนี่นะคะปลา
ปา ดไปซ่อนไปซ่อน
กระชือเร็ว
นี่นะคะเด็กๆก็จะได้หา
นี่นะคะโอเค
โตขึ้นก็จะได้หาเป็นนะคะ
โอ้นะ มันมันกันเลยนะคะ วันนี้นะ เออนะคะ ขนาดซ่อนเอานะคะเพราะว่าน้ำแห้งแล้วเนาะ
เพราะว่า เราพามาหาปูหาปลาหาซ่อน กบซ่อนเขียดนะคะน้องนาเดียเป็นคนขยันเหมือนยายเด้อน้องนาเดียนะ
นี่นะคะ
โตขึ้นก็จะได้หาอยู่หากินแบบบ้านๆได้เนาะ
โทรศัพท์นี่ดู
มาดูมาดูมาดูกันค่ะ ได้ไหมได้ไหม โอ้โอ้ได้หนึ่งตัวสอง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 
เนี่ยนี่
มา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 
โอ้ ได้แล้วปะลอง
นี่นะคะได้แล้วนะคะ
นี่นะคะ
แม่คะแม่หนูขอยอได้ไหม
หนูจะยอแพ้จะลุ่งไหมลูก
นี่นี่นี่ เอาไปลงว่างนั้นนู้นเห็นไหมพี่
จ้าฟังไหน
เอาไปลงฝั่งนั้นนู้นนะ หาเธอหย่อเงินได้หลาย
เดี๋ยวจะเข้าไปก่อนลูก ว่างไหนนะ
ว่างทางไหน
ให้มาดูตัวปลาหน่อย
อ้าว
นะจ๊ะ
เดี๋ยวถ้ากันนะแม่
นี่จ้ะ
นี่นะคะ
ตัวปลา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ
เออ้ตัวปลาเนาะนะ
เด็ดดึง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 อยู่นะคะนี่
มองไม่เห็นหุ้ง
มันเด็ด
โอ้ยเป้าแข็งมาเขาอื่นอันนี้นะ
ป่าอันนวลจันทร์
โอ้ว่างไหนว่างนี้นี่
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเด็กน้อยขึ้นซะก่อน มันลงพอดีเลยจะลุงมองนั่นน่ะ
แน่เลยไอ้นั่นเลยค่ะ
ก็เฮ้ยเด็กน้อยขึ้นทั้งแคม
โอ้มันมีหลุมนะมึงนี่
โอ้โห น้องนาเดียโอ้ยน้องพลอยก็ได้
ที่เขาไปลองนะนะลูกไปโซนน่ะไอ้พลอยก็ได้เว้ย
ปื๊ ดน้องพลอยก็ได้น้องนาเดียก็ได้
โอ้นะคะ
ปื๊ดมือนี่
ป้า
มือนี่ขึ้นมวนแถหาปลากันนะ
มันคักมันแน่นะคะเอฟ ซี
เอาลูกเอาเอา
โอ้ ไหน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 
ของน้องพลอยคือตัวใหญ่แท้
ป้าน้องโอ้
ปื๊ ด ของน้องพลอยตัวใหญ่แท้
โอ้ตัวใหญ่นะคะป้าเป็นตะงั่นแทมือนี่
นี่นะคะปลาหาได้นะคะโอ้โ
เอฟซี โอ้
มันมันกระโดด
ห มันกระโดดแล้วตกเจอเลยบ่รู้บ่
เด ลงเบียร์น่ะ ซ่อนมันไปแล้วมันก็กระดอง
เอา
โอ้
ดองดอง
มาพี่ปาดาเอามาส่องเบิงมันได้กี่ตัวแล้ว
มันกระดองกระดองเลย
ได้เยอะแล้วป้าลอง นี่นะคะเด็กๆก็ขยันกันนะคะเพราะว่าหาปลาได้เนาะ
โอ้นี่ค่ะปลานะคะ
โอ้ยเด็กๆก็
ได้เยอะมากเลย
ได้
ของน้อง
นี่
กี่ตัว
พลอยตัวใหญ่เนาะเมื่อกี้
นะคะป้
โอ้ย
นี้เนาะ
านี่
ปลาอันนี้ อันนี้เอาลงเลย
ปลาตะเพียน
จ้า
เอาลงเลย
เอาลงเอาไปปล่อยนะ
เอาไว้ให้มันใหญ่บอก
เอาลงเลยเออ
ตัวนี้เนาะ
อืม
เออเออ
นี่เราจะปล่อยนะคะเอฟ
มันมันเล็กอยู่เนาะ
ซี เพราะว่าถ้ามันเล็กเราก็จะ
แล้วเอาแต่ตัวใหญ่ๆมันเนาะ
ปล่อย
เออปล่อยไป
เรียบร้อย
ไปค่ะไปค่ะ
ให้โตก่อนนะ
เดี๋ยวเด็กๆก็ตกใจอีกแหละ
ซ่อนรัดกันเลยลูกซ่อนรัดกันเลย
บอมันมันแดดเนาะมันงอมนะ
อืม น้ำมันแห้งด้วยแหละ
มาละซ่อนซ่อนไหมลูก
ทันไหมทันไหมไม่ทัน
ไม่ทันโอ้บ่ทันบ่ทันซ่อนรัดกันจ้ะลูก
รัดแล้ว
เอารัดใหม่รัดใหม่
มามาอีเบียสิสอนเรื่องนี่
มัน โอ้ยปลาอยู่ข้างใน
มาสลีนะ
ไปลองไปซูมไหม มา ซูมแล้วได้ไหม
ได้แล้ว
จะอันนั้นเราบอก
อืมเห็นอยู่บ่ เบิ่งไป
เออซ่อนรัดเดี๋ยวแบบนี้ลูก
นี่สามนาที
ตอนรับเดี๋ยวตอนรับเดี๋ยวเร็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 ว ตอนรับมาลูกตอนรับมา
เห็นอยู่บ่ไหมพี่
เห็นจ้ะเออเนี่ยนี่แหละพอดี
แล้วจะที่ผมให้
เพราะว่าอันเมื่อกี้นะมันใหญ่โพด
จะเพื่อจะลงไป
ฮะโอ้ยปลามันบ้อนทางพี่แล้วลูกนี่
เราจะลุงมาให้เราจะลุงมา
ถ้าเราไปหยอดไปลงไหม
งั้นจะให้จะลุงมาก่อนเนี่ย
ไปหยอดเลยเข้าแล้วล่ะเขาจะไล่ไปเฮ้ยไล่ไปเลยประดาจะไล่ไปพุ่นให้ปลาลองหยอเนาะ
ไม่ก็เสียวจะมันก็เสีย
อืม
อืม
ไว้แบบนี้
แม่มันเมื่อกี้ตัวมันใหญ่มาก
เออไล่มาลูกไล่มาให้มันเข้าเข้าสะดุ้งน่ะ
แม่เมื่อกี้ตัวมันใหญ่มาก
โอ้ยกระโดดแล้วคุณโอ้ย
มันจะเข้าเข้าไหมเข้าไหม
ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย
โอ้อีมัน
โอ้
ว้า
ย
วนะคะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มันได้มาทำเองทำเองได้มา
เออ เอาลองเอา
โอ้
แม่
ทางโน้น
ย
จะปากเลย
ก็มัน
หนึ่งตัว
ทางโน้นก็มันพอทางโน้นโอ้ ทางนี้ก็มันนะคะ
หนูเห็นมันกระโดดหนูก็เลยมาหนูก็ตรงนี้
อืม ไปจ้อย
นี่นะคะโอ้ปลาลองได้ปลาแล้วนะคะ วันนี้ตัวเล็กเราก็ปล่อยเนาะตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮาปล่อยตัวน้อยเฮา
แม่
วันเลือก
ตัวเล็ก
ตัวตัว
แม่
ตัวเล็กเราปล่อยตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวน้อยเฮาปล่อย
แม่
ฮะ
อะเมื่อกี้น่ะป่าเพื่อนเลยนะ
เออ
เอาอยู่อ่ะ
เอาอยู่อ่ะใหญ่มากเลยนะถ้า
โอ้
ปล่อยปล่อย
เปล่าปล่อยปะ
ปล่อยเลย
ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
จ้า
ใหญ่มากเลยนะเพราะว่า
subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดี
มันตูนแขน